เฮ้ยแกไปให้อาหารปลาเป้าอ่ะ
ที่ไหนอะแก
วัดเชิงท่า
เออเออไปดิ เดี๋ยวเราชวนเพื่อนไปด้วยนะ
ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันละกัน
โอเคค่ะเฮ้ยแกว่างปะ เออเออว่างทำไมหรอมีอะไรปะไปให้อาหารปลากับเราไหม เออไปดิ เจอกันที่วัดเชิงท่านะโอเคปะ โอเคเดี๋ยวออกไป อืมกว่าจะมาถึงวัดนานเนาะ
อืมใช้เวลานาน
อืมเฮ้ยนี่เพื่อนเราเฮ้ยกิฟนี่ตาลเพื่อนเรา
เออว่าไงคะคะ เราขอไลน์บ้างดิ
ออไลน์เหรอ น้ำตาลแดง
โอเคเรา add ไปแล้วนะ
โอเค ไปไปเราไปให้อาหารปลาดีกว่าไปไป เราให้อาหารปลาด้วยได้ไหมอ่ะ
เราเราขอไลน์บ้างดิได้ปะ
ได้ได้ได้ ไลน์เธอชื่ออะไรเหรอ
อะไรหรอ
ของเราแอนนี่กู๊กอะ
ไอ้นี่มุกใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเรา add ไปแล้วนะแล้วของเธอล่ะ
ไม่มีเฟิร์นค่ะ
โอเคเรา add ไปแล้วนะ ไหนเราขอให้บ้างสิ
เราเราเราอยากให้อ่ะเราอยากให้ด้วยอ่ะ อุ้ยเร็วมากอะค่ะ อุ้ยปลาเยอะอะเธอดูสิ ปลาเยอะมากเลย เฮ้ยปลาเรากลับมาเถอะอาหารปลาเราหมดแล้วอ่ะ
ไปดิปะ
ปลาปลา เฮ้ยแก วันเนี้ยเรียนเป็นไงบ้างอะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ เบื่อเหมือนเดิมอะแก
เข้าใจไหมทำได้กันปะ
ง่ายตายเลยแก
หรอเออแกงั้นเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะ
โอเค
เออ เฮ้ยแก เรากลับบ้านก่อนนะพอดีว่าเขามารับเราหน้าห้องแล้วอ่ะ เออตามใจแกเลย เออไป ไปด้วยกันปะล่ะออกไปด้วยกันเนี่ยไปพร้อมกันเลยไป
แกไปก่อนเลยเรา คุยไลน์อยู่
โอเคไปแล้วนะเออ
ไปไหนอ่ะ
พาเราไปคลองถมมั้งดิเราอยากไปคลองถมอ่ะ
จะทำอะไรของผมอะ
เราอยากได้เสื้อ ได้ไหม
ไม่ไปหรอกผมจะเตะตะกร้อวันเนี้ย
อ๋ออืมมันไม่เป็นไรก็ได้
ทำอะไรกินข้าวยัง
อืมกินแล้ว
เป็นไรหน้าตาไม่ค่อยดีเลย
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเวลาให้กิฟเลยนะ
เขาก็อยู่กับเพื่อนนี่เขามีเพื่อนนะกิฟ
ก็ก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละเคยสนใจกิฟบ้างปะ
แล้วกิฟล่ะสนใจเขาบ้างไหม กิฟรู้ไหมเดี๋ยวนี้เขาอยู่กับแกอะ เขาโคตรเหงาเลยอะ
ถ้ามันเหงามากอ่ะก็เลิกกันไปเลยไป
กิฟเราขอโทษนะที่เราไม่เข้าใจโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของเธออะ
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ
งั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาผมไม่สำเร็จ สารรูปอย่างผมคงไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพผมมันแค่สมวัน ที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมองตามันสำคัญกว่าซ้ำมากัน Something in my eye มันน่าค้นหากว่าสมซุงที่ข้างกาย สมการแค่ x y แค่สองทีกำลังบีหาด้วยไอ้ยา x ตายก็นอกเรื่องไปตั้งไกลไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่งอาจที่ไม่ถึงจริงๆผมขี้อาย แค่คุยกันเป็นพี่ชาย น่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาคงกลุ้มตายก็จีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงเต็มไทม์ไลน์อนาคตเดี๋ยวไร้กาย มายืนตรงหน้าไม่เงยมาจะเสียใจนะ
แต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น ยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่าง ต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้อง
Uh, yeah.
มองตามิใช่มองจอ
Look at, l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 ook at here, look up, look around, look at me, girl. I start paying some attention to the whole world. Damn, so close, almost got you to listen. Then your damn cell phone starts ringing. Look up, look around, look at me, girl. I start paying some attention to the whole world. How much time on the phone are you spending? Think of all the precious moments you be missing.
And I'll be right here waiting.
โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาระน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตามิใช่มองจอ